สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่กับพระมหาสมชาติสุวิชาโนด็อกเตอร์เนี่ยครับเป็นพระอาจารย์ของผมเนี่ยครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะต่างๆเนี่ยครับวันนี้จะมาขอความรู้จากพระอาจารย์เนี่ยครับเขามีหลักสำคัญอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับ หลักพ่อค้าเนี่ยครับนะหรือเรียกว่าองค์คุณพ่อค้าคือคนที่จะร่ำรวยได้นะคนที่จะเป็นพ่อค้าได้เนี่ยต้องมีลักษณะหรือคุณสมบัติอย่างนี้เนี่ยครับนะพระพุทธเจ้าก็สอนให้คนเรามี ชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยครับแล้วก็ฆราวาสเนี่ยครับสำหรับในทางธรรมว่าจะไปนิพพานนั่นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ในเรื่ององค์คุณพ่อค้าเป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยครับต้องกราบเรียนถามพระอาจารย์ผมครับพระอาจารย์ครับช่วยแนะนำให้ความรู้ด้วยครับ
ขอเจริญพรคุณโยมดร.โสพล <coughs> และเจริญพรท่านสาธุชนที่กำลังรับชมรายการตาสว่างโดย2ดร.ทุกท่าน ในครั้งที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของหัวใจของเศรษฐี
ครับ หัวใจเศรษฐีครับ
นะครับมันก็จะนำมาสู่ ในเรื่องนี้คือองค์คุณหรือว่าคุณสมบัติของพ่อค้า
อืมครับผม อืมครับผม
ก็คือว่าการที่จะค้าขายได้ดี นะประสบความสำเร็จคือผลสรุปสุดท้ายคือมีทรัพย์สินเงินทองอันเกิดจากการประกอบสัมมาอาชีพนี้
สัมมาอาชีพด้วยนะครับอืม
ครับก็ มีนอกจากที่เรากล่าวมาแล้วเรื่องของหัวใจของเศรษฐีคืออุอากาสะ
อืมครับ
คือมีความขยันหมั่นเพียรรักษาทรัพย์ที่หามาได้มีเพื่อนฝูงที่ดีงามและก็ใช้ชีวิตให้พอเหมาะสมกับทรัพย์สมบัติของเราแล้ว
ครับ อืมครับผม ครับผม สี่อย่างนี้นะครับ
ในส่วนของผู้ที่ทำการค้าขายเองเนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์
ครับ
และมีองค์คุณที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ในพระสูตรว่า องค์คุณที่หนึ่งของพ่อค้าคือต้องเป็นคนที่มี
พระอาจารย์ครับเขาเรียกว่า ปาปะนิกธรรมหรืออ่านว่ายังไงนะครับอาจารย์
ปาปณิกธรรม
โอ้ปาปะนิกธรรมนะครับที่ผมยังอ่านไม่ค่อยถูกเลยครับ
ก็คือว่า จักขุมา
ครับ
จักขุนี่แปลว่าในตา
อ๋อจากสุอะไรเนี่ยนะครับจากสุอ๋อครับผม
นะจักสุนะฮะ มาจักขุมาแต่ว่าก็แปลว่าเป็นคนที่ มีดวงตามี
อืม
วิสัยทัศน์
สายตาต้องแหลมคมเลยนะครับ
มีก็เราก็มามองการไกลได้
ครับผม
มองธุรกิจการค้า
ครับ
นะก็เรียกว่ามีตาก็คือมีตาคือปัญญานั่นแหละ
อืม
นะแต่ว่าเขาใช้สำนวนว่ามีสายตาที่แหลมคมมีสายตาที่มองทะลุเลยว่าถ้าประกอบธุรกิจ
อืม อืม ครับ
อันนี้แล้วจะต้องประสบความสำเร็จหรือจะทำการงานอันใดก็ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
คือมันก็ต้องอาศัยในเรื่องของลักษณะของ บุญกุศล
ครับ
ที่หรือว่าการอยู่ในประเทศที่สมควรนะคือแหล่งธุรกิจการค้า
อืม อืม
ในเรื่องของ แหล่งทุนต่างๆที่จะตามมาในข้อที่ 3เนี่ย
อืมครับผม
คือสรุปก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่มีตาแหลมคมมีตาที่มองเห็น
โอ้ครับ โอ้
ช่องทางในการทำมาหาค้าขาย
อืมแล้วก็เราก็คำนวณต้นทุนหรือว่าตั้งราคาขายที่มันเหมาะสมไม่ใช่ตั้งราคาต่ำกว่าความเป็นจริงนี่ไม่ได้นะครับ
ใช่ก็คือนอกจากว่าจะมีในเรื่องของการมองช่องและโอกาสต่างๆแล้วก็ต้องเป็นคนที่ไม่เอารัดเอาเปรียบในเรื่องของการค้าขายด้วย
อืมครับ ครับ
คือเราอยู่ได้ ผู้ซื้อผู้บริโภคก็อยู่ได้ด้วย
อืม ครับ ครับผม
อย่างนี้ก็จะไปด้วยได้กันได้ด้วยดี
อ๋อ โอ้อย่างของผมนี่จะเน้นเรื่องเกี่ยวว่าเราจะต้อง <coughs> ทำไงที่จะให้เขาสามารถที่จะตั้งราคาได้เหมาะสมเพื่อที่จะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเนี่ยครับเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
คือ ใช่ใช่อันนี้
อืม ครับอันนี้คือข้อแรกเลยนะครับเรื่องของเราต้องมีตาที่ดีแล้วก็ถึงจะวิเคราะห์วิจัยตลาดให้มันเฉียบขาดได้ด้างนะครับนี่คือข้อหนึ่งแล้วเรื่องต่อไปเนี่ย
อัน ข้อแรก ใช่ใช่ อันที่สองนี่ก็คือวิทูโร
วิทูโรนะครับ
นะวิทูโรเนี่ยแปลว่ามันเหมือนก็มันเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์
โอ้ครับ
พูดง่ายๆว่า วิสัยทัศน์ ในการมองการค้าในการมองการตลาด
โอ้ครับ อืม
เหมือนกับ คุณโยมด็อกเตอร์ไปทำการวิจัยไปการประเมินอสังหาริมทรัพย์ในต่างๆอาศัย
ครับ ครับผม ครับผม
วิสัยทัศน์การมอง
ผมมีความชัดเจนอะไรพวกนี้นะครับอืม
แล้วก็การวิสัยทัศน์แต่ละคนนี้ก็อาจจะไม่ ความสามารถไม่เหมือนกัน
ครับ
การสรุปหรือการมองอย่างเฉียบขาด
อืม
นะก็จะไม่เหมือนกัน
ครับถ้ามองไม่ขาดจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ
จะใช่แต่อย่าง
อืม
เรื่องที่เราเคยเล่าในรายการวันก่อนนี่คือ
ครับผม
พระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรวจซาอุสัตว์โลก
โอ้
ด้วยเครือข่ายคือญาณของพระองค์
ครับผม
อันนี้ ชัดเจนคือว่ารู้เลยว่าจะไปหาใคร
ครับ อืมอย่างเช่น
วันนี้ใครมีอุปนิสัยแก่กล้า
อืม
แล้วจะไปแสดงธรรมที่ไหนแสดงธรรมชื่ออะไร
อืม
แล้วคนที่ได้ก็คือว่า ไม่ผิดหวัง
ครับผม
เลยว่าสุขโตเสด็จไปดีแล้วอันนี้ก็เช่นเดียวกันเหมือนกับเรามีวิสัยทัศน์มองเห็นการไกลในการประกอบอาชีพ
อืม
ว่าถ้าธุรกิจนี้ ดำเนินการอย่างนี้แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไง
อืมครับ
ก็จะมองเห็นก็ สามารถที่จะสรุป ทำให้การประกอบธุรกิจของเรานั้นประสบความสำเร็จได้
อืม อืมเราต้องรู้ใจลูกค้ารู้ว่าเขาต้องการอะไรยังไงบ้างเนี่ยครับในตลาด
ใช่ ก็เรียกว่าวิสัยทัศน์
demand supply อะไรพวกนั้นเนี่ยครับโอ้เป็นเรื่องที่แปลกนะครับที่
ใช่
สมเด็จองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเรื่องเหล่านี้ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้เลยนะครับ
ครับคือเครือข่ายเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตแล้วนะ
นะมี โอ้
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะ
โอ้ 2,500กว่าปีไปแล้วเนี่ยครับ
ใช่ ด้วยเครือข่ายคือพระญาณของพระองค์เนี่ยเลยว่าอินเทอร์เน็ตละ
2,600ปีได้ทำไป อืม โอ้โห
ในสมัยนั้น
สุดยอดสุดยอด
นะ
นะครับ
แต่ว่ามันก็คืออันนั้นคือเรื่องของ ญาณคือพระปัญญาของพระองค์
ครับผม อืม
ส่วนในลักษณะนี้ก็คือพวกเรานี่คืออินเทอร์เน็ตทุกวันนี้ก็คือต้องใช้ปัญญาเหมือนกัน
อืม โอ้แต่ต้องรู้แจ้งแทงตลอด
ปัญญาเอามาใช้คือพิจารณาพัฒนา
ครับผม
เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เอามาประยุกต์ใช้เป็นเครือข่ายคือญาณเหมือนกัน
อืม ครับผม อืมครับผม
ก็เรียบเคียงกับในหลักของพระพุทธศาสนา
ครับผม
และอันสุดท้ายก็คือ ข้อที่เรียกว่า
นิสยสัมปันโนนี่เป็นยังไงนะครับ
นิสยสัมปันโนนิสยสัมปันโนนี่ก็คือว่ามันมีปัจจัยที่เอื้อเกื้อหนุนต่อการประกอบอาชีพอย่างเช่นว่ามีแหล่งทุนมีคนสนับสนุนมีเครือข่ายในการที่จะร่วมงานกันกระทำ
อ๋อครับ แหล่งทุนอะไรพวกนี้นะครับ ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยนะ
ใช่ คือสำคัญนะเพราะว่าแหล่งทุนไม่มีนี่แม้ว่าจะมี
ครับ
โครงการที่ดีอะไรที่ดีก็ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้
ครับ โอ้ถ้าแบงค์ไม่ให้กู้ก็จบเหมือนกันนะครับอืมครับ
ใช่ มันเหมือนกับคนที่ ในมงคลสูตรที่บอกว่า ปัจเจรูปเทสวาโส
ครับผม
การอยู่ในประเทศที่เหมาะสมคือว่าอยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์
อืม ครับ
ด้วยแหล่งทุนด้วย พ่อค้าด้วยกัลยาณมิตรด้วยอะไรคือทุกอย่างมันต้องสมประกอบซึ่งกันและกัน
ครับ อืม อืม
เขาเรียกว่าสมประกอบกันแล้วมันมาพร้อมกันนี้ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ
อืม โอ้ถ้าอยู่ในชุมชนเดียวกันที่ดีเนี่ยนะครับ
คือ ใช่ มีวิสัย มีดวงตามีวิสัยทัศน์ที่ดีแต่ว่าขาดแหล่งทุนหากัลยาณมิตรขาดนั่นขาดนี่ไป
อืม ครับผม โอ้ได้แต่คิดมันก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้มันต้องสมองค์ประกอบกันเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
องค์คุณหรือว่าองค์คุณสมบัติของพ่อค้าจึงจำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวสนับสนุน
ครับผม อืม ครับ
แล้วก็มันมีหลักธรรมที่ในเรื่องของ คนเอ๊ะทำไมทำอะไรก็ร่ำรวย
เออทำไมบางคนทำอะไรก็ร่ำรวยบางคนทำแล้วก็เจ๊งเป็นเพราะอะไรครับ
คนบางคนทำไมทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยมันมีในเรื่องของหลักธรรมในข้อนี้แหละที่บอกว่า
อ๋อครับ
บางคนเนี่ย มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาหรือมีศรัทธาเอ่ยปากขอเอ่ยปากจะช่วยพระภิกษุปรากฏว่า
ครับ อืม
เอ่ยปากแล้วแต่ทำไม่ได้
อ้าวครับโอ
คือไปเสนอแล้วว่าจะให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เลยก็ทำไม่ได้
้ โอ
อันนี้สำคัญพระองค์ตรัสว่า
้ ครับ อืม
คือทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่เจริญแต่ว่าบางคนเนี่ยแม้ว่าไม่ได้เอ่ยปากถวายแต่ว่าทำด้วยจิตศรัทธาทำได้มากกว่าที่
โอ้ครับ อืม
คิดจะทำอันนี้เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
ในธุรกิจการงานคือทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองมาตลอดในหลักธรรมนี้
อืม โอ้บางที
มีการเปรียบเทียบว่า
ครับเปรียบเทียบว่าไงครับ
นะ บางคนมีศรัทธาถึงพร้อม
ครับ
ถวายอยู่แล้วก็แม้ไม่เอ่ยปากก็ถวายมาก
อืมครับ
ทำตลอดเลยเหมือนกับนางวิสาขาหรือนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยไปวัดวันละ3
อ๋อครับ
เวลาในเช้ากลางวันเย็นก็คือเป็นผู้ไม่มีมือเปล่า
ขนาดนั้นเลยครับอืม อ๋อไม่มีมือเปล่าก็คือ
ไปในวัด ก็คือว่าไปเนี่ยต้องมีของไปถวายไปนั่นไปนี่อันนี้คือศรัทธาของ
โอ้ครับ อืม
มหาอุบาสกมหาอุบาสิกา
โอ้แล้วเรา ให้ทานแล้วยิ่งให้ยิ่งได้กลับคืนมาเนี่ยนะครับ
ได้ ในสำนวนที่บอกว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี
โอ้ครับ
นะก็คนใน ในพระพุทธศาสนาจึงศึกษาว่าท่าน <coughs> ได้คุณสมบัติเหล่านี้เพราะการกระทำเช่นไร
โอ้ครับผม
การกระทำเช่นไรนั่นเอง
อืม
อันนี้คือโดยสรุปของ องค์ประกอบของผู้ที่จะประสบความสำเร็จในการค้าขาย
โอ้ ครับปาปะนิก
กระทำ
กระทำเนี่ยครับโอ้หลักพ่อค้าหรือองค์คุณพ่อค้าเนี่ยครับ
ใช่
อาจารย์ท่านก็พูดถึงเรื่องการ ตาดีเนี่ยครับจักขุมารู้จักเลือกสินค้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จัดเจนในเรื่องธุรกิจแล้วก็มีแหล่งทุนมีผู้สนับสนุนเนี่ยนะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ ในก่อนที่จะ เสร็จรายการนี้เนี่ยครับพระอาจารย์มีข้อคิดเนี่ยนะครับเพื่อว่าคนเราอยากจะรวยเนี่ยอยากจะเป็นพ่อค้าที่ดีเนี่ยครับนะเราควรจะทำยังไงบ้างเนี่ยครับเป็น สุดท้ายส่งท้ายให้กับท่านผู้ชมได้ ศึกษาเรียนรู้ครับกับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับ
สรุปสุดท้ายของการค้าขายก็จะมีคำที่ เรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่า
ครับ อืม
ซื่อกินไม่หมด
โอ้ใช่ครับ
คดกินไม่นาน
สาธุ
การประกอบธุรกิจการค้าขายนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตเรียกว่าสัมมาอาชีพประกอบชีพ
อืม อ๋อครับ
ด้วยความ ซื่อตรง
ครับ
ต่ออาชีพการงานของตน
ครับ
มีจักขุมามีสายตามีวิสัยทัศน์แล้วก็จะมีแหล่งทุนที่สนับสนุนตามมา
อืม ครับ อืม
เหมือนกับที่เคย ทำดุษฎีนิพนธ์เนี่ยทำโครงร่างไปแล้ว
ครับ
professor เสนอ
โอ้ครับ
ไปแล้ว ถ้า ดูแล้วว่าโครงการเราดีมีความเชื่อมั่นเขาคณะกรรมการตรวจสอบดูแล้วให้ผ่าน
ครับ
ก็เหมือนกับเราเสนอเรื่องสินเชื่อต่างๆไปให้ธนาคารพิจารณาเป็นไปได้อะไรได้
โอ้ ครับ
อนุมัติ
จริงครับ
อย่างนี้แหละเช่นเดียวกันกับการ
อืม
ค้าขายก็เดียวกันคือความซื่อสัตย์ คือความซื่อตรงความมี จรรยาบรรณในการค้าขาย
อืมครับ
ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคอะไรต่างๆก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเรียกว่าเกิดสุขเกิดจากการ
อืม อืม
ทำงานไม่มีโทษ
โอ้
สุขเกิดจากการ ไม่ค้าขายสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ครับแล้วถ้าเกิดทำดีๆนี่ลูกค้าก็กลับมาใช้ซ้ำใช้บริการซ้ำกับเราได้อีกเนี่ยครับโอ้ต้อง
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นแนวทางแห่ง
มี
การประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีพตลอดไปก็เจริญพร
อืม ครับผมนี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆที่ได้เรียนรู้จากพระอาจารย์เนี่ยครับนะสำหรับคนที่เป็นฆราวาสเนี่ยเราจะทำไงให้มีความร่ำรวยโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนใครซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยครับแล้วก็รวยอย่างมั่งคั่งยั่งยืนนะก็มาชมรายการนี้นะครับรายการตาสว่างกับ2ดรเนี่ยครับวันนี้ผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนพร้อมกับพระอาจารย์สมชาติพระมหาสมชาติสุวิชาโนดรครับกราบขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ก็เจริญพร
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพียงเท่านี้ก็จะได้รับสาระความรู้มากมาย